คือโอ้โห จะถ่ายอะไรก็จะเป็นแบบนี้ทุกที ถึงที่พักแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรานอนที่โฮมสเตย์บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ
ตอนนี้หมู่บ้านมันไม่ได้มีแค่สิบกว่าครัวเรือนอะมันมีเยอะมากนะเขาใช้น้ำกันพอได้ยังไงอะ
พรุ่งนี้เราจะมีเดินป่าไปกับทั้งหมด สิบสอง กิโลนะจ๊ะ จะออกจากที่นี่ประมาณ แปดโมงเช้าหลังจากที่ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะจ๊ะ คืนนี้ก็หลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงสิบห้านาทีนะคะ ที่พลอยบอกทุกคนไปอะค่ะว่าเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ยอดผาสามเหลี่ยมตอนตีสี่ พอมีการเปลี่ยนกำหนดการเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ เพราะว่าพลอยเลือกเดิน ป่าระยะทาง สิบสอง โล ซึ่ง สิบสอง โลจะเริ่มเดินตอน แปดโมงเช้าเท่านั้นนะคะ พี่ไกด์บอกเราว่าเขาไม่แนะนำให้เราเริ่มเดินตอนกลางคืนนั่นเองจ้า เดี๋ยวจะมารีวิวการนอนเมื่อคืนที่แทบจะไม่ได้นอนเลยอะ ฉันว่าฉันนอนได้แค่แบบไม่ถึงสองชั่วโมงอะ ก็คือแบบ ประมาณตีเที่ยงห้าทุ่มเนาะ คือเราเข้านอนกันตั้งแต่ประมาณสามทุ่มครึ่งได้อะ แล้วก็ตื่นมาอีกทีประมาณห้าทุ่ม ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้มันดังกรอกกรอกแกรกๆอยู่ข้างบ้าน นี่ก็ตกใจแบบ เฮ้ยอะไรวะ ฉันสวดมนต์แล้วเด้อ ทีนี้ ไอ้นัท ไอ้นัทผู้ซึ่งเป็นคนใจกล้านะจ๊ะ <laughs> ออกไปดู ปรากฏว่าเสียงหมาน้อยจ้า หมาน้อยติดอยู่ในเข่ง ออกไม่ได้ แล้วประมาณตีหนึ่ง ไก่ทั้งหมู่บ้านร้องจ้า ร้องกันทั้งหมู่บ้านเลยจ้า คือทุกคนจะได้ยินเสียงไก่ใช่ไหมนะตอนนี้ ร้องอ่ะ มันควรจะปลุกหกโมงเช้าป่ะแก แต่มันปลุกตีหนึ่งอะ ฉันก็ไม่ได้นอนสิจ๊ะ อืม ก็วันนี้สิบสองโล หน้าตาพลอยก็จะเป็นแบบอิดโรยนิดนึง <laughs> ไม่พูดมากละ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่าจ้า
ถ่ายตรง
สวัสดีมื้อเช้านะคะทุกคน วันนี้เราจะกินไข่ต้มนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำพริกข่าจ้า ก่อนจะไปเดินป่าก็ต้องกองทัพเดินด้วยท้องนะคะ
หอมอ่ะ
กินกันดีกว่า เออ น้ำพริกอร่อย
น้ำพริกหอม
พอเลย น้ำพริกอร่อยมาก คือหอมมากนะจ๊ะ เราก็จะกิน <laughs> ข้าวคลุกน้ำพริก <laughs> ข้าว
ต้ม
ไข่ต้มคลุกน้ำพริกนะ มื้อนี้
อร่อยเด้อ
แล้วก็มีผักต้มนะจ๊ะ
มันเหมือนมัน
เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเดินทางนะคะ จะไปพิชิตดอยผาสามเหลี่ยมทั้งหมด สิบสอง กิโล
ตอนนี้เรากำลังรอพี่ไก่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมกับพี่ไก่นะจ๊ะ ตามไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับไกด์แล้วนะคะ ไกด์เรามีชื่อว่าน้องทูนนั่นเอง อ่ะน้องทูนหาย <laughs> อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง อยู่นี่ค่ะ
คือจะบอกว่า ระยะทางทั้งหมด หก กิโลเมตรนะจ๊ะ จะเป็นระยะทางในหมู่ทางก็จะเป็น ชันแบนแบบนี้ ประมาณ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีทางไต่หินด้วยเล็กน้อยนะจ๊ะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ระดับการไต่หินก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ องศาเด้อ ตอนนี้พลอย เดินมาได้น่าจะยังไม่ถึงหนึ่งกิโลแต่เหนื่อยมากเลย วันนี้นะคะเราจะเดินไปทั้งหมดหนึ่งม่อนนะจ๊ะ เดินข้ามเขาหนึ่งลูกเพื่อที่จะไปผาสามเหลี่ยม เมื่อกี้น้องทูนชี้ให้เราดูด้วยนะจ๊ะว่ายอดตรงนั้นแหละค่ะที่เราจะต้องไปกัน ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดที่มองเห็นถ้ำมองเห็นอะไรนะคะ
แต่ข้างบนก็เย็นครับ
ถ้ำ
เห็นถ้าเราไปอยู่ยอดอะเรา
มีต้นไม้บัง
อ๋อ
มองลงมามันจะเห็นเป็นสามยอด เขาก็เรียกเรียกว่าผาสามเหลี่ยม
เออ ไม่จะไปเห็นอะไรเชียงดาวใช่ไหม
เรา
เห็นเชียงดาวทั้งหมด
เราเห็นหมดเลยเชียงดาว
เออ
อืม
ครับลอยหลวงเชียงดาวก็เห็นหมด
เห็นหมดเลย
โอ้
ดอยสุเทพเราก็มองเห็น
หูจริงเหรอ
จริงเต็มออนไม่บางนะครับ
อ๋อโอ้วันนี้เหมือนฟ้าจะปิดนะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ลงครับตอนนี้
ทางลงแล้วจ้า
ลงแล้ว
ลง ลงแล้วก็ขึ้นอีกทีแล้วก็เรียบ
สนุกค่ะ ใครชอบขึ้นลงค่ะ เอ้ย จะบอกว่ามีเพื่อนมาด้วยหนึ่งตัว
เพื่อนร่วมทางที่เจอข้างทางนะคะ เขาก็มากับเรา
ตอนนี้เราเดินมาได้สามกิโลแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตีนดอยค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดพีคที่สุดในการเดินนะจ๊ะ เพราะว่าทางโคตรชันเลย ทางแบบ คือถึงกับแบบว่าทูนขอพักก่อนนะ ขอเตรียมใจแป๊บหนึ่ง ขอนั่งพักเอาฤกษ์เอาชัยก่อน
ขอนั่ง
ดูฤกษ์ก่อนนะจ๊ะว่าควรจะขึ้นกี่โมงแล้วเราจะไหว โอเคค่ะ
จะถึงสิบเอ็ดจริงไหม
เอาละค่ะ เราจะเริ่มเดินขึ้น ไป ผาสามเหลี่ยมกันนะจ๊ะ ตรงจุดสตาร์ทค่ะ เขาก็จะมีไม้แบบนี้ให้เราด้วย แสดงว่าชันจริงนะ เดินตามกันดีกว่า ไป
น้องพูนตรงนี้คือชันที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ร้อยองศา ชัน หนึ่งร้อยองศามีอยู่จริง ในโลกใบนี้ ฮึบ อีกอย่างหนึ่งคือไม้นะคะ ช่วยได้มาก support แรง ไป นี่ทุกคนดูทาง ว้าว ที่เราขึ้นมา เย้ ตอนนี้ระยะทาง สี่ กิโลแล้วนะจ๊ะ เหลืออีก สอง กิโล กับดอยผาสามเหลี่ยม ตอนนี้คือขอนั่งพักก่อนเพราะว่ามันเหนื่อยมาก เหงื่อเป็นเส้นเลย
จริงทุกคน ทางมันชัน
ชันมาก
เก้าสิบองศา
ไม่เคยขึ้นทางชันขนาดนี้มาก่อนแล้วต่อเนื่องยาวเป็นกิโลอย่างเงี้ย ครั้งแรกเลย สู้ๆค่ะ ยอด
หมู่บ้านครับ
อ๋อจากหมู่บ้าน
อ๋อ
ไอเดินจากไหนคะ
เราเดินจากไหนวะแจง
เราเดินจากแก่งจืดตรงล็อกแพค่ะ
อ๋อ
ตรงที่ล็อกแพ
ไกลกว่าหนูอีก <laughs> โอเค โอเค หนูไปไหนต้องสู้แล้ว
ป้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้
สวยมากข้างบนสวยมาก
สวยมาก
ฮะ
กระเป๋ากล้องอยู่ไหนวะ
มีเมื่อกี้ลีเพิ่งเปิดเมื่อกี้เขาเห็นอยู่ ได้ป่ะ
อุ้ย
ตอนนี้เรามาถึงที่ยอดดอยผาสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เสร็จไปแค่ หก กิโลนะจ๊ะเหลืออีก หก กิโล ตอนแรกเราแผนว่าจะมาถึงประมาณสักเที่ยงเนาะ แต่ตอนนี้คือเที่ยงครึ่ง แสดงว่าพวกเรานี่เอาวิวที่นี่คือสวยมาก คือคุ้มมากเลยกับ หก กิโลที่ต้องมีทั้งปีนเขา เดินชัน ลงชัน ทางเรียบ คือมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ นัทมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ฝากเพิ่มเติมก็คือ เรื่องที่นี่มันมีผึ้งเนาะก็
เออ
ทาเขาเรียกว่าอะไรนะทายากันแมลงมาก็ดีเพราะว่าพลอยก็โดนไปแล้วนะจ๊ะ
ใช่ เราเดินผึ้งต่อยเมื่อกี้
ผึ้งต่อยไปแล้ว
เหล็กในนี่คือปักที่ขาเลยจ้ะตอนนี้คือขาบวมอะ
เออ ใช่
แล้วฉันต้องเดินลงไป
นี่แหละที่แบบว่าเออ
ไหวอยู่ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe พลอยข้างล่าง ตรงนี้
กระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้ง
กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนี่นะคะ เดี๋ยวพลอยจะลงไปข้างล่างแล้วนะ เพราะว่ามันต้องเดินลงอีกประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วเราต้องเดินทางกลับเชียงใหม่อีกนะจ๊ะ ก็เลยว่าจะชมวิวแค่แป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเลย
ใช่จ้า
ค่ะ ฝากติดตามพลอยด้วยนะคะ มาดูกันว่าอาทิตย์หน้าพลอยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบา
อี พี หน้านะ
ย อ๋อ กลับที่นี่
รูบี้พลอย
ไม่ใช่ กลับที่นี่ยอดดอยผาสามเหลี่ยม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย